โอนไวถึงพี่ส่งโจรแต่ว่าน้องจะโดนใจถึงพี่ตัวดำแต่ไม่เคยทำลายใครแต่ได้พบรักกับน้องคนนี้พี่รักตายเลยพี่ส่งโจรและน้องจะชอบไหมพี่ไม่ปีนหน้าต่างหรอกน้องไม่ต้องตกใจ
อ่า ครับผมสวัสดีครับผมรุต XR Design นะครับก็อีกหนึ่งคลิปจัดต่อเนื่องเลยก็คือ test ตัวกล่อง control control ผ่านมือถือนะครับ control ผ่านมือถือตัวนี้จะผ่านบลูทูธ ซึ่งมันมีโหมดตามเพลงด้วยนะครับ control ผ่านมือถือแล้วก็มีโหมดตามเพลงด้วย ตัว control ไม่มีปุ่มกดนะครับต้องคุมผ่านมือถืออย่างเดียวนะครับ อ่าโอเค ก็ เปิดบลูทูธนะครับเปิดบลูทูธ เปิดบลูทูธ นะครับแล้วก็เปิดตำแหน่งนะครับ จี พี เอส นะครับ เปิดบลูทูธแล้วก็เปิดตำแหน่ง จี พี เอส นะครับอ่าโอเค เปิดแล้วนะครับเข้าไปตรงแอปนี้นะครับ แอล อี ดี Co นะครับ เข้ามานะครับจะเห็น นี่นะครับอันนี้นะครับอะไรไอศูนย์เจ็ดอะไรสักอย่างนะครับกดให้มัน connect นะครับ อ่า connect แล้วมันจะขึ้นเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ นั่นแปลว่าอ่ามันเชื่อมต่อแล้วนะครับแล้วก็มาดูที่การปรับเซต ปรับเซตชิปการใช้งานแล้วก็เลือกสีให้มันตรงนะครับ เบื้องต้นไฟตัวนี้ ก็คือตามคลิปที่แล้วนะครับก็จะเป็น จี อาร์ บี นะครับอ่าเลือกให้มันตรงเป็น ดับเบิลยู สองแปดหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ ไฟวงแหวนของเราตัวนี้นะครับจะมีอยู่หกสิบชิป หกสิบชิปหกสิบ แอล อี ดี นะครับเพราะฉะนั้น total ตรงนี้นะครับมันต้องได้หกสิบนะครับอาจจะเซตเป็น อ่า หนึ่งเซกก็ได้นะครับหนึ่งเซก หกสิบชิป อ่าก็จะได้หกสิบนะครับโอเคตรงนี้นะครับนะฮะการวิ่งก็จะต่างไปนะครับ อ่า การวิ่งก็จะต่างไปทันที เต้เข้าไปดูนะครับ นี่โหมดมันเล่น auto อยู่นะครับผมกดจุดนะครับอันนี้เป็นโหมดหนึ่งนะครับ อ่า โหมดหนึ่งโหมดสอง แล้วก็จะเป็นตัว เลือกสีนะครับ แดงเขียวฟ้าเลือกสี อันนี้ปรับช้าเร็วนะครับปรับความสว่าง ปรับความสว่างได้นะครับ อ่า ความสว่างได้ โหมดนี้นะครับ มันจะมีสองโหมดนะครับ ข้างล่างแถบสองแถบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตามเพลงนะครับ อ่า ตัวนี้จะมีไมค์ในตัวนะครับ แล้วก็เสียบสายก็ได้นะครับ เสียบสายเป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ นะครับ สามจุดห้า มิลนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่เสียบสายมันก็จะตัดไปเป็นใช้ไมค์ในตัวเห็นไหมมันจะขึ้นตามที่ผมพูดเลยนะครับ เช็ค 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 หนึ่ง สอง สาม เช็ค อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมั่วๆหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ได้เสียบสายมันก็ ขึ้นตามเสียง ทุกอย่างนะครับ ที่มันที่มันได้ยินนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ก็แล้วแต่ชอบ โอเค เดี๋ยวผมลอง อ่า เปิดเพลงดูนะครับ เปิดเพลงดู
ก็บอกว่าแพ้ตั้งแต่เธอเดินเข้ามาคนอะไรไม่รู้ยิ่งดูยิ่งเข้าตา
อ่า เห็นไหมฮะ มันก็จะขึ้นตามเพลงแบบนี้นะครับ
พี่เป็นคนที่ไม่เคยยุ่งเรื่องเรายาแต่น้องอยากได้รักแท้มันนี่เลยฉันเข้ามาย้าย
แต่ว่าตรงนี้เราต้องมาเลือกนะครับ เลือกแบบใดแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเราเลือกแบบ step อยู่เนี่ย
คนอะไรไม่รู้ยิ่งดูยิ่งเข้าตา
มันจะไม่ตามเพลงนะครับ มันจะไม่ตัด auto เหมือนตัวเคพีศูนย์แปดนะครับ
ดีไม่เคยยุ่งเรื่องเรายาแต่น้องอยากได้รักแท้มันนี่เลยฉันเข้ามาย้าย
อ่า ข้อดีข้อเสียก็ต่างกันนะครับ ถ้าเค พี ศูนย์แปด มันจะต้องกดที่กล่อง
พี่น้องนั้นจะไม่อกหักพี่จะคอยดูแลอย่างดีไม่ว่าอะไร
อ่าแต่เนี้ยมันจะไม่ auto ให้นะครับ เราต้องมาเลือก
พี่จะทำงานหาเงินหาทองจนสลัดถ้าหากว่าพี่นั้นทำไม่ได้น้องก็เลยว่าไอ้ซาแต่ทำไงดีน้องน่ารักเกินไปหัวใจพี่ยังว่างอยากให้น้องมาเติมใจถ้าหากว่าน้องเป็นฟืนพี่ก็พร้อมจะเติมไฟน้องทำกำไร
อ่ามันก็จะเต็มไปตามเพลงละอ่าตรงนี้ก็จะเป็นแบบเส้น อ่า ตัวนี้เป็น sensitive สัญญาณเข้านะครับ นี่เป็นไมค์ในตัวนะครับไมค์ในตัวผมไม่ได้ต่อสายนะตอน test
คืนขอพี่นะเบิร์นไฟยายาน้องอยากได้อะไรพี่ก็พร้อมจะเปย์อยากไปเที่ยวที่ไหนหรือจะเป็นทะเลหรือจะไปกินเหล้าแห่งเงากันอย่างเซแต่ว่าขออย่างเดียวน้องนั้นอย่าเทเอเอขอร้องอย่าเทพี่นะ
อ่า อ่า
พี่แหลงกลางไม่ช้า แต่พี่แหลงได้ช้า
อ่า
No I don't give a fuck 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 ก็บอกว่าแพ้ตั้งแต่เธอเดินเข้ามาคนอะไรไม่รู้
อ่า โอเค เดี๋ยวไปดู step นะครับ โหมด step นะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ร้อยกว่าโหมดเหมือนกันนะครับ ร้อยแปดสิบโหมดนะครับ หมุนได้เลยนะครับ ชอบโหมดไหนก็เลือกเอาเลยนะครับ ปรับช้าเร็วนะครับ นะครับ ช้าเร็วนะครับ อ่า ก็จะต่างกับตัว Wi-Fi อยู่ บ้างพอสมควรนะครับ ก็แต่ว่าก็ไม่มีตามเพลงด้วยนะครับ แล้วแต่จะเลือกใช้นะครับ นี่เป็นโหมดติดแช่นะครับ โหมดติดแช่ อ่า อันนี้โหมดข้างบน อ่าโอเคเห็นไหมฮะสังเกตไหมอันนี้อันนี้เมื่อกี้เราเลือกเป็น อ่าหนึ่งหกสิบนะครับหนึ่งคูณหกสิบ sec นะครับนี่นะฮะ อ่า ถ้าเราเปลี่ยนรูปแบบตรงนี้นะครับไอ้รูปแบบการวิ่งของไฟก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ แต่ว่า total ทั้งหมดเราต้องรู้จำนวนไฟของเรานะครับว่า total เรามีเท่าไหร่นะครับ อันนี้มันก็จะบิ้งแบ่งครึ่งนะครับคูณสองนะครับหกสิบคูณสองนะครับเป็นหกสิบ เออสามสิบคูณสองเป็นหกสิบนะครับโอเคนั่น นะครับไฟก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ Enter เข้าไปเล่นนะครับปรับความเร็วช้าลงหน่อย อ่าก็ประมาณนี้ฮะ อ่าก็จะเปลี่ยน เลือกโหมด แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบ อ่า แล้วแต่ชอบได้ไหมฮะแบบนี้ นี่ อ่า ประมาณนี้ พอเราเปิดตามเพลงปุ๊บ
ดูยิ่งเข้าตา
มันก็ยังไม่ตามเพลงนะครับเราต้องไปเลือกตรงนี้นะครับให้มันตามเพลงนะครับ
เป็นคนที่ไม่เคยยุ่งเรื่องเรายากแต่น้องอยากได้รักแท้มันนี่เลยเดินเข้ามายาก็บอกว่าแพ้ตั้งแต่เธอเดินเข้ามา
อ่ามันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ มันไม่ตัด auto ถ้าตัด auto ก็ต้องเป็น เค บีศูนย์แปด
คนอะไรไม่รู้ยิ่งดูยิ่งเข้าตาพี่เป็นคนดีไม่เคยยุ่งเรื่องเรา
แต่ถ้ามันไม่มีเพลงมันก็จะ เงียบเลยแต่ว่าอันนี้มันเป็นไมค์นะครับเห็นไหมฮะมันจะจะขึ้นตามเสียง ตามที่ผมพูดเลยนะครับเช็ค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  one two three four เช็ค อันนี้ก็อาจจะมีคนเอาไปใช้งาน ตามลักษณะหน้างานนะครับเช็คเช็คเช็คเห็นไหมฮะ เช็ค เช็ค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 ว้าว
ยาแต่น้องอยากได้รักแท้มันนี่เลยเดินเข้ามายาถึงพี่ส่งโจรแต่ว่าพี่อย่าโอนไวถึงพี่ส่งโจรแต่ว่าน้องจะโดนใจถึงพี่ตัวดำแต่ไม่เคยทำลายใครแต่ได้พบรักกับน้องคนนี้พี่รักตายเลยพี่ส่งโจรและน้องจะชอบไหมพี่ไม่ปีนหน้าต่างหรอกน้องไม่ต้องตกใจน้องไม่ต้องตะโกนเพราะว่าพี่จะไม่ทำอะไรพี่แค่อยากจะบอกรักน้องว่าพี่รักน้องมากมายน้องอะเซ็กซี่น้องอะน่ารักแต่ติดที่พี่นั้นไม่กล้าทักน้องอะสวยเกินที่พี่จะเอื้อมทักไปจีบเลยดีกว่าไม่อยากใช้มือเพราะเริ่มเมื่อยน้องอะสวยเกินยิ่งดูยิ่งเพลินได้แต่นั่งเพลินโดแม่งโคตรเทิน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 ก็บอกว่าแพ้ตั้งแต่เธอเดินเข้ามาคนอะไรไม่รู้ยิ่งดูยิ่งเข้าตาพี่เป็นคนดีไม่เคยยุ่งเรื่องเขายากแต่น้องอยากได้รักแท้มันนี่เลยเชิญเข้ามายายาก็บอกว่าแพ้ตั้งแต่เธอเดินเข้ามาคนอะไรไม่รู้ดูยิ่งเข้าตาพี่เป็นคนดีไม่เคย
อ่า อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวลอง อ่า นี้ผมกลับไป เลือกชิปเพิ่มนะครับ อ่าเดี๋ยวลองใช้เป็นยี่สิบนะครับ มันจะเป็นการหารสามนะครับยี่สิบนะครับ สิบนะครับ สองสิบนะครับเป็นสามสิบ คูณเท่ากับหกสิบ โอเคเห็นไหมฮะ การวิ่งก็จะเปลี่ยนไปทันทีครับเห็นไหมครับ Enter เข้าไปเลือกใช้งาน ช้าหน่อยนะครับตาลายครับเดี๋ยวอ้วกเห็นไหมฮะ อ่าหลีแสง อันนี้ตัวทดลองจะเป็นไฟชิปวงแหวนนะครับไฟชิปวงแหวนนะครับหกสิบชิปวงแหวนหกนิ้วแปดนิ้วสิบนิ้วนะครับสองนิ้วนะครับจะเป็น control ไฟเส้นก็ได้เป็น control ไฟ อ่าปิงปองก็ได้นะครับใส่รถหกล้อสิบล้อนะครับรถบัสนะกำลังฮิตเลยนะฮะ อันนี้ที่ test ให้ดูจะเป็นไฟชิปวงแหวนนะครับเป็นไฟหน้าดอกลำโพงหกนิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ตะการตาเหลือเกินนะครับ auto ไปก็ได้นะครับอ่านะ auto มันก็จะเล่นไป ยาวๆ ปรับความไว ก็แล้วแต่ชอบนะครับก็แล้วแต่ชอบ อ่า controller นะครับมีหลายรุ่นหลายแบบนะครับการใช้งานแตกต่างกันนะครับไม่ บางรุ่นก็ไฟที่ใช้ก็จะต่างกันด้วยนะครับ อ่าพวก เค พี ศูนย์ ห้า เค พี ศูนย์ หก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว control ผ่านมือถืออ่า control ผ่านมือถือนะครับเกาะด้วยบลูทูธนะครับ วิ่งตามเพลงได้นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับแฟนเพจ Facebook เอ็ก อาร์ Design YouTube Channel เอ็ก อาร์ Design นะครับ กล่อง controller มีหลายแบบนะครับสอบถามเข้ามาเลือกใช้ตามการใช้งาน อของเรานะครับตามกล่องนั้นๆนะครับ นี้ก็จะเป็นวิ่งตามเพลงได้นะครับ
ยุ่งเรื่องเรายาแต่น้องอยากได้รักแท้มันนี่เลยเดินเข้ามายาว
อืม มันก็จะวิ่งเป็นสามชุดนะครับนะฮะ เช็คเช็คเช็ค หนึ่งสองสามสี่เช็ค เช็คเช็คเช็ค เช็ค เช็ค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  เช็คหนึ่งสองสามเช็ค one two three four เช็คเช็คเช็ค เช็ค one two three four one one เช็ค ก็ประมาณนี้นะครับ ตามเพลงก็คืออันนี้มันจะมีไมค์ในตัวก็ขึ้นตามไมค์เลย โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามกันด้วยด้วยนะครับกล่อง controller มีหลายแบบแล้วแต่การเลือกใช้นะครับ ยังไงก็สอบถามเข้ามานะครับ ไฟที่ใช้มีหลายแบบนะครับ Facebook XR Design YouTube Channel XR Design ก็คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ก็บอกว่าแพ้ตั้งแต่เธอเดินเข้ามาคนอะไรไม่รู้ยิ่งดูยิ่งเข้าตาพี่เป็นคนที่ไม่เคยยุ่งเรื่องเรายากแต่น้องอยากได้รักแท้มันดีเลยจะ